อ๋ออยู่เขาอีก
สาวน้อยออโรราขาแดนของพ่อแดนกับคุณแม่แพตตี้ค่ะ น่ารักมากๆค่ะทุกคนค่ะ อัปเดตโมเมนต์และความน่ารักของพี่ลิก้าน้องโรร่านะคะ ทางช่องทางของลิก้าโรร่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้มาอัปเดตโมเมนต์พี่ชายสุดหล่อกับน้องสาวสุดสวยนะคะกำลังแดนกันใหญ่เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะน้องสาวสุดสวยค่ะ ก็คือว่าแดนได้มันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ สาวน้อยออร่าขาแดนคนสวยก็คือแดนซ์เก่งจริงๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ในส่วนของพี่ลิก้าสุดหล่อนะ วันนี้ก็ขอมาแดนแบบเบาๆ ร่วมกับน้องสาวสุดสวยค่ะ และก็มีเล่นดนตรีนะคะ วันนี้พี่ลิก้านะคะเล่นกีตาร์ค่ะให้น้องสาวแดนค่ะ แค่เห็นน้องสาวแดนอยากมีความสุขพี่ลิก้าก็มีความสุขไปด้วยแล้วใช่ไหมคะพี่ลิก้าคะ
คนหนึ่งเป็นนักดนตรีคนหนึ่งจะเป็นคนเต้น